ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนหนองคายต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะพี่น้อง ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่30มิถุนายน68ลาวพัฒนาออก625 673ครับเลขล่างก็ออก56เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหนองคาย นะครับวันจันทร์ที่30มิถุนายน2568ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งลูด1กับ7เน้นโอ1กับ4เน้นที่4 4กับบ่มา1กับบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ บ่ว่ากันพี่น้องมีเข้ามีหลุดเนาะครับเนาะบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดนะครับ ครับวันนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีก นะครับ ครับงวดนี้ก็ถือว่าเป็นงวดแรกของเดือนเนาะพี่น้องเนาะ เอาเดือนใหม่แล้วขอให้เข้าขอให้ปังๆเด้ออาจารย์ในกระได ครับบนล่างวิ่งรูด8กับ9พี่น้อง8กับ9เน้นที่8นะครับ ครับชุดวินเพิ่นนะพี่น้อง ครับ1 2 3 7 8 9นะครับ ครับจับคู่มันก็จะเน้น ที่8กับ9ได้พี่น้อง ก็สิมี18 19 2 28 29 38 39นะครับ ครับบัดนี้ส่วนตัวเน้นเลยพี่น้อง ครับ เน้น28 29 38 39พี่น้อง ครับ กันเบิ้ลนะพี่น้องเด้อ ครับกันเบิ้ล3388นะครับ เพิ่นว่าหลักเจ็ดถ้ามากระจับบ่เด้อพี่น้องเด้อหลักเจ็ดนะครับก็จะมี17 27 37นะครับ เพิ่นให้มาจังสี่เนาะพี่น้องเนาะก็ไปจังสี่ นะครับ ครับวันพุธที่2เนาะพี่น้องเนาะกรกฎาคม2568ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งรูด8กับ9เน้นที่8พี่น้องแต่ว่าจับคู่เน้นเก้าพร้อมได้พี่น้องเด้อ เอา1 8 1 9 2 8 2 9 3 8 3 9กันเบิ้ล3388นะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้ว พ่อแต้มขออวยพรคอยเขาขอให้ปังๆครับเดือนใหม่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนสุขๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม